สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสวัสดีวันที่ 16 นะครับธันวาคม 2567 นะครับคลิปนี้นะครับเจอกันนะครับผมกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผมก็ เนาะหลังจากหลุดมาหลายวันนะครับลาวสตาร์วันนี้มาสายรูดแล้วนะครับเนาะเสียดายแต้มเดียวเองนะครับเนาะ09เนี่ยไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเรานะครับผมให้3กับ9นะครับผลที่ออก092 02นะครับไอ้091 02นะครับพี่เนาะก็พลาดแต้มเดียวนะครับเราให้30เนาะเข้ามา02ให้90เข้ามา91นะครับใครรุ่นที่9นะครับเข้าไปที่91ลาวสตาร์ VIP ให้7กับ3ผลที่ออก729กับ53นะครับใครรุ่นที่3เข้าไปที่53นะครับ72เน้นนะครับแต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าเนาะนะครับพี่ถ้าเป็น972ได้เฮนะครับก็ท่านใดที่นะครับได้ฟังผมพูดในคลิปเนาะว่าท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ VIP นะครับให้ดูผลลาวสตาร์ไว้เลยนะครับ เนี่ย แล้วนำตัวเลขที่ชอบนะครับใน4ตัวเนี่ยนำตัวเลขที่ชอบไปวิ่งรูดนะครับในรอบ VIP ได้นะครับดู9เข้ามานะครับ2ก็มานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับพี่น้องชื่นชอบยังไงแล้วค่อยเสี่ยงโชคดูนะครับ ส่วนแนวทางของ วันที่ 16 นะครับหวยลาวสตาร์ของเรา ก็ขอเปลี่ยนปากกานะครับปากกาสีเขียวหมดนะครับพี่ ปากกาสีเขียวหมดเนาะ ลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่เลข0กับเลข6นะครับรูดไปที่ เลข6 61 62 69 01 06 09 3ตัวนะครับ069นะครับ นะครับผม ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้ไปที่เลข8กับเลข4นะครับรูดไปที่ เลข4 42 45 49 82 85 89นะครับ3ตัว8 4 2 สำหรับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะท่านใดที่ชื่นชอบนะครับแนวทางนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ